พุทธ ตาตา ศิลาเจ้าพ่อเน เจ้าชาลีสิโสริยาวงเยาวเรศเจ้าก็เกิด อยู่ในมากุฏแก่กรุงศรีวิราชใจหนอพอ ไม่องอาจก็กระยอ ทอ เป็นพระบี นา ดังเออ
ให้ พระ ทุนตาพระยาตา เจ้าเห็นชอบอยู่แล้วหรือ ศิลาพอ สายใจเราเป็นขัตติยผู้ในมหามหาสมุติวงวิเศษสุดกษัตริย์ไม่มีใครที่ จะมาตัดต่อตีเทียเลยศิลาพระลูกรักของพ่อ นี่หรือ
เจ้าไม่รู้ ดอกหรือพระปิตุรองบรรจงรัก วังถึง พระโพธิญาณวังก็ยังสั่ง ให้ข้าบวงวงมานาโลกุพระสงสารในถึงฝั่งความเป็นเรื่องยาม จอจาที่จะข้ามใจคำปาตลาลาลำดังก็กา แต่ปานิจึงต้องแต่งต่อทิ้งไปด้วยของ
ประกอบประดับกระดานตอกกึ่งตะโปตะเป็นยิ่งตึงกระชับชิน พื้นเล็กก็ต่อติดสูงน้ำมันช่างเกี่ยว แล้วก็เยียวยา
กระดานดาเป็นดาฟ้าจันตกวางสมอคำต้องกระดองยืนยันไว้เปิดตัวโผล่รักจึงตาดีที่กระเป๋ารองนา ดู นี่เรียวแรงสองกระดองต่างระยองระยางแย่งโยบานคุณฝาก ชวนทองริวริว งา ลองตาปาก กาบันรายลายสั่ง จำลองจำหลังลายลายได้โลกตาราชสีสิงหาจึงจะโลกกนกนากาเกลคุ้มกันได้ ฤดูเดือนมรสุมเร็วก็แต่ ฟองกันทุกแต่งของ ลองตามตามไป ระหว่างทางเม็ดน้ำดังเป็นของลองหนักเท้ากันกลองมาทุเรียงนาสั่งเท่านี้ ก็พา เพียงเน เพียงราพอ ครั้งใด ใจเลิกก็ให้โอ ครั้นได้ใจเลิก ให้หัวเลิกเอาใจทั้งสามลา เอาไอ้นั่นของทั้งสามทีใครเสียงได้ดีก็โห่ร้องรวยใจ
เอาไปทุกที่เลย <laughs> งานบุญไป
การหารชา ดีเมื่อได้ฟังตอนเรียกนานในใจ สำเนียกว่าจะฟัง ท่านไหน ให้ดวงโบราณตัวตาเท่า กันได้ เรา มองตายก็แม่พระ มันดี
น้องเป็นเจ้า ตา เรา เป็นตา น้ำตา ไหลตา อยู่ในสาบ ที่ฉันจะขาดพระบิดา เลิกก็ไม่ดี กันหา สาลีแค่จะขาดใจแล้ว
ชาลีจึงหันหน้าไปหาน้อง ถูกต้องนี่นา จะขึ้นไปใหม่ น้องจะเสียงบิดา เจ้าเจ้า ตามเวลา ต้องข้า เราเลี้ยวลาต้องตายนะโลแมว เสียดอกละมา
มันมาดา กันหาเอ้ แต่มันมาดาพระบิดา เรารามได้เป็นน้ำตาจะเป็นตายก็ต้องยอมเป็นตามไปรองพระนิพพานก็ได้นิพพาน
หาได้ยากนะลูกนะ
พ่อพา ขึ้นไปเถิดน้องนางด้วยประกาศโมโห
ตั้งแต่ในฝน มันติดน้ำหนา
ละนี
การหาชาลีลูกรักของพ่อ ขึ้นมาจากศาลนะลูก ตอนนี้ศาลก็รอนานแล้วลูกเอ๋ย พระชาลี กันหา มาหาพ่อนะลูกนะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
เจริญพรลูก เจริญพรกันหา กันหาชาลีเอ๋ย
พระเจ้าค่ะ
การที่พ่อยกลูกให้เป็นพราหมณ์คราวครั้งนี้นะลูกนะ ใช่ว่าพ่อจะไม่รักทั้งสองคนก็หาไม่ พ่อรักกันหาชาลียิ่งกว่าดวงตาและก็ดวงใจของพ่อซะเอง แต่ลูกก็รู้แล้วใช่ไหมว่า พ่อรักพระโพธิญาณยิ่งสิ่งใดในชีวิตของพ่อ ขอลูกทั้งสอง จงมาเป็นสะพานนำพ่อ